พี่โบ๊ทคิดว่าแบบ
ก็เลย
culture different ไหมคะแบบฝรั่ง culture ฝรั่งกับ
ใช่
ไทยไหมคะ different มากไหมคะอ๋อแบบ
ต่างครับต่างผมแบบเลยชอบสองวัฒนธรรมคนไทยก็จะมีความแบบว่าใจดีนอบน้อมถ่อมตนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าคนไทยเคยได้ยินคำนี้ไหมเกรงใจ
อืม อืมฮึ
คนไทยจะมีความเกรงใจผมเองก็มีความเกรงใจก็จะไม่ค่อยกล้าพูด like directly แบบตรงๆใช่ไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
แต่ว่าผมชอบชาวต่างชาติเพราะว่าเขาพูดตรง
จริงจริง
ใช่ก็คือแบบ
<laughs> จริง
อย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่ชอบอะไรหรือว่าเขารู้สึกอะไรเขาก็จะบอก
อ่า
"Both I don't like this, I don't like that,
ค่ะค่ะไม่กลัว เลยใช่ไหมคะ
you cannot do that" อะไรเงี้ยเขาพูดผมเลยแบบ I love that,
ค่ะ ค่ะ
just tell me นะ
ค่ะแล้วก็โบทรู้สึกว่าแบบถ้าพอเพราะว่าแบบ hang out กับฝรั่งเยอะใช่ไหมแบบโบทรู้สึกว่าแบบเปลี่ยน
ใช่ครับ
culture นิดนึงไหมคะแบบเพราะว่าแบบเห็นอ๋ออันนี้ดีอันนี้
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเปลี่ยนคือ
จริงเหรอ
เอามาผสมเอามา
อืม
mix ใช่อันไหนเราคิดว่าแบบของฝรั่งของชาวต่างชาติแบบนี้ดีเราก็จะเอามาแล้วเราก็ทำตามแต่ก็ยังมีของไทยผสมด้วยนะครับ
อืม อ๋อ อืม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 
อันไหนดีก็เอาอันไหนไม่ดีผมก็ไม่
ใช่ทำเป็นแบบนี้ด้วยแบบเห็นแบบใน
ใช่ ใช่ไหม
culture ไทยชอบอยากเป็นแบบนี้เพราะว่าแบบทำคิดว่าแบบใจเย็นกว่า
ครับ อาใช่คนไทยใจเย็นกว่า
ใช่แล้วก็แบบไม่ต้องพูดแบบตรงๆตลอดอยู่ อะทำคิดว่าเบียนด้วย
อา อาใช่คือบางทีไม่ต้องพูดตรงๆตลอดมันก็ดี่นะครับ
<laughs> ใช ใช่ค่ะ
ใช่แต่สำหรับคน
เพราะว่าต้องแบบดู ทุกคนแบบรู้สึกอะไรต้อง
ใช่ต้องเข้าใจเขา
ต้องเกรงใจใช่ไหมคะ
ถูกต้องคือเรื่องเกรงใจมันก็ต้องเกรงใจอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่บางทีถ้าเป็นกรณีแบบ
อ่า ใช่ค่ะ
dating หรืออะไรก็แล้วแต่บางทีแบบเราไม่เข้าใจแล้วเขาก็แล้วถ้าเราแบบพูดอ้อมๆ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
like เกรงใจมันก็จะไม่ get the point
ต้องคิดว่า อะไรดีใช่ไหมคะอืม
ใช่ก็เลยแบบบางทีถ้าเขาพูดตรงๆมันก็ดีไปอีกแบบมันก็แบบ oh okay I know
อืมอืม ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
but อย่าพูดแบบแรงเกินไป
ใช่ ค่ะ ไม่ต้องให้คน แบบ
not hurt feeling ใช่
ใช่ใช่ใช่
like in the middle
ต้องคิดว่าต้องพูดต้องหรือว่าอะไรดีใช่ไหมคะอืม
ใช่ๆๆก็เอามารวมกันนะครับมันก็จะได้มันผสมกันแล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันดีนะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ทั้งสองฝั่งเข้าใจทั้งสองแบบ
ค่ะ
อะไรเงี้ยเราอยู่กับคนไทยเราก็ใช้แบบของไทยเราอยู่กับฝรั่งก็ปรับตัว mindset นิดหนึ่งว่าอ๋อเขาเป็นแบบนั้น
ใช่ค่ะต้องดูคนนี้เป็นแบบไหน่ใช่ใช่ใช่
เขาก็จะพูดแบบ ใชๆสนุกนะผมว่าสำหรับผมนะผมรู้สึกผม enjoy
อือฮึ
ได้เจอคนใหม่ๆแล้วก็อ๋อเขาเป็นคนแบบนั้นอาไม่ดีแล้ว
อ่าอ่าเพราะว่า
ไม่อยากมีเป็นเพื่อนแล้ว <chuckles>
พี่บทแบบเจอหลายคนใช่ไหมรู้จักคนนี้เป็นแบบไหนคนใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ๆใช่ๆใช่ครับ